The Power of Storytelling for Leaders.
พลานุภาพแห่งการเล่าเรื่องกับเฮียวิทย์ ดรวิทย์ สิทธิเวคิน เล่าเรื่องธุรกิจอย่างไร ให้เข้าไปอยู่ในใจผู้ฟัง ให้การสื่อสารพาคุณบรรลุเป้าหมายในฐานะนักเล่า พนักงาน ผู้บริหาร และผู้นำองค์กร คอร์สออนไลน์เฉพาะการซื้อผ่านพาร์ทเนอร์วณิพกลดราคาไปกว่าครึ่ง คลิกคำอธิบายใต้วิดีโอ จางเหลียงออกอุบายส่งหนังสือถึงเซี่ยงหวี่เพื่อหันเหความสนใจของเซี่ยงหวี่ไปยังฉีและเหลียงครับในขณะที่ตนเองนั้นเดินทางไปยังแคว้นเว่ยคือเมืองผิงหยางและก็ลั่วหยางอันเป็นรัฐกันชนก่อนที่จะเปิดทางเข้าโจมตีเผิงเฉิงครับจางเหลียงใช้ฝีปากและก็กลลวงซุ่มโจมตีแต่ได้เมืองทั้งสองเมืองเข้ามาสวามิภักดิ์ต่อหลิวปังแต่โดยดีเซินหยางเจ้าเมืองลั่วหยางเดินทางเข้าพบหลิวปังที่เสียนหยางพร้อมกับลู่เจียอดีตข้าเก่าของหลิวปังฮั่นหวางหลิวปังมีความยินดีครับสรรเสริญจางเหลียงว่าการกระทำของท่านครั้งนี้องอาจไม่เสียดายชีวิตคิดเอาการจนได้หลากหลายประการผู้มีสติปัญญาเช่นนี้หาได้ไม่เหมือนท่านอีกแล้วว่าแล้วจึงหันหน้าไปยังเซินหยางเจ้าเมืองลั่วหยางว่าแต่ก่อนท่านเองก็ขึ้นกับเมืองเสียนหยางแต่ได้ไปขึ้นกับเซี่ยงหวี่ผู้เป็นคนพาลเราเองเห็นว่าจะชักชวนท่านกลับมาให้ช่วยคิดการทำนุบำรุงแผ่นดินแต่ท่านกลับจับจางเหลียงไว้เป็นคนโทษส่งไปให้กับซีฉู่ป้าหวางแต่ด้วยจางเหลียงเป็นผู้มีสติปัญญาจึงแก้ตัวคิดเอาตัวรอดกลับมาได้และในที่สุดท่านก็กลับสาบานตนที่จะรับใช้ข้าข้าจึงไม่ได้มีใจพยาบาทต่อท่านสืบไปเซินหยางจึงทูลว่าครั้งนี้ข้าพเจ้าได้เห็นสองสิ่งสองประการทำให้ข้าพเจ้าได้มอบทั้งหัวจิตหัวใจให้กับพระองค์แล้วประการแรกก็คือว่าแม้ว่าข้าพเจ้าจะมีความผิดถึงชีวิตขนาดนี้พระองค์ยังมีความเมตตากรุณาต่อข้าพเจ้าและอีกประการหนึ่งก็คือว่าข้าพเจ้าได้เห็นแล้วว่าสติปัญญาและกำลังทักแคล้วทหารของพระองค์นั้นเหมาะที่จะเป็นผู้ที่จะครอบครองแผ่นดินอย่างแท้จริงชั่วครู่ชั่วคราวชั่วข้ามคืนเพียงเท่านั้นกลลวงของจางเหลียงก็สามารถยึดเมืองลั่วหยางได้อย่างง่ายดายข้าพเจ้าขอศิโรราบต่อพระองค์อย่างไร้ข้อกังขาเจ้าฮั่นหวาหลิวปังจึงสั่งให้มีการแต่งโต๊ะเลี้ยงเซินหยางแล้วก็ลู่เจียนะครับหันหน้าไปยังลู่เจียเนี่ยลู่เจียตอนนี้หน้าเหลือสองนิ้วครับเพราะว่าเป็นผู้ที่อาสาฮั่นหวางเพื่อที่จะไปเกลี้ยกล่อมเซินหยางแท้ๆแต่ที่สุดแล้วก็ไม่กลับมายังเสียนหยางพระเจ้าฮั่นหวางหลิวปังจึงบอกว่าท่านทำผิดแล้วก็ตามเถิดท่านมีความชอบทำราชการกับข้ามาหลายปีจนสำเร็จการเรามีความเมตตาต่อท่านจะยกโทษไว้สักครั้งหนึ่งแล้วก็แต่งตั้งให้ลู่เจียนั้นไปเป็นขุนนางรับใช้ในสังกัดของ แม่ทัพหันซิ่นนั่นเองครับการงานเลี้ยงก็ย่อมมีวันเลิกลาลู่เจียและเซินหยางนั้นก็ได้รับการไว้ชีวิตครับลู่เจียไปทำงานกับหันซิ่นส่วนเซินหยางนั้นกลับไปเป็นเจ้าเมืองลั่วหยางหรือว่าลกเอียงดังแต่ก่อนครับ อยู่มาวันหนึ่งหันซิ่นเข้าเฝ้าปรึกษากับขุนนางและฮั่นหวางหลิวปังว่าตอนนี้เมืองผิงหยางและลั่วหยางอันเป็นเมืองกันชนก็ราบคาบเป็นปกติดีแล้วแต่ว่าติดด้วยว่าหากยกทัพไปตีเมืองเผิงเฉิงตอนนี้เกรงว่าจะทำการได้ไม่เต็มฝีมือนั่นเพราะว่าบิดาหรือว่าไท่กงของหลิวปังของพระองค์เนี่ยยังตกอยู่ในเมืองเพ่ยซึ่งเป็นดินแดนอยู่ในเมืองฉู่ของเผิงเฉิงนั่นเองมีใครจะรับอาสาไปนำตัวไท่กงกลับมายังเสียนหยางบ้างหวังหลิงครับหวังหลิงก็เป็นทหารคนสำคัญคนหนึ่งเป็นเพื่อนเก่าของหลิวปังเช่นกันจึงบอกว่าข้าพเจ้าเห็นว่าพระองค์วิตกถึงบิดานั้นข้าพเจ้าจะรับอาสาปลอมเป็นพ่อค้าไปรับมาถวายครั้งนี้เองครั้นจะเอากองทัพไปเป็นเอกเริกก็เกรงว่าจะเกิดศึกใหญ่ความปลอดภัยจะไม่มีสำหรับองค์ไท่กงซีฉู่ป้าหวางจะแต่งทหารมาช่วงชิงไปได้ซึ่งจะไปนั้นข้าพเจ้าเห็นว่ามีคนมีฝีมืออยู่ซึ่งเป็นเพื่อนของข้าพเจ้าเองนามว่าโจจีและโจลี่สองพี่น้องมีพวกพ้องอยู่หมื่นเศษอยู่ตำบลใกล้เคียงเส้นทางไปเมืองเพ่ยนั่นเองหันซิ่นเห็นชอบด้วยครับพระเจ้าฮั่นหวางหลิวปังทราบดังนั้นก็มีความยินดีตรัสว่าท่านจะไปรับบิดาเราก็เหมือนจะทำให้เรานั้นสิ้นทุกข์ในครั้งนี้ถึงจะยกไปเผิงเฉิงก็คิดกระทำการได้อย่างเต็มฝีมือโดยสะดวกพระเจ้าฮั่นหวางหลิวปังแต่งหนังสือฉบับหนึ่งถึงไท่กงผู้เป็นบิดาว่าหวังหลิงผู้นี้จะมารับบิดาและลูกเมียของตนเดินทางไปยังเสียนหยางหวังหลิงแต่งเสบียงอาหารกับบ่าวเพียงห้าคนออกจากเสียนหยางเดินทางพร้อมกับบ่าวเพียงห้าคนไปหาโจจีกับโจลี่ปรึกษากันครับว่าจะนำทหารไปเท่าใดตกลงกันได้ที่ทหาร สามพัน เพียงเท่านั้นครับล่วงหน้าไปตั้งเป็นกองคอยรับอยู่ที่เส้นทางน้อยที่จะมาเผิงเฉิงส่วนสามนายกับลูกหาบห้าคนแต่งตัวนุ่งห่มเป็นพ่อค้าฝ่ายทางด้านเมืองเผิงเฉิงนำโดยพระเจ้าซีฉูป้าหวางเซี่ยงวีจัดแจงกองทัพหวังจะไปตีเมืองฉีและเมืองเหลียงพอทหารหน้าด่านเข้ามาทูลว่าขณะนี้ผิงหยางกับลั่วหยางได้ไปสวามิภักดิ์ขึ้นตรงต่อฮั่นหวางสิ้นแล้วทั้งสองเมืองจัดแจงด่านทางมั่นคงนักยากแล้วจะตีกลับคืนซีฉูป้าหวางแจ้งความดังนั้นจึงบอกกับฟั่นเจิงว่าฮั่นหวางกับหันสิ้นมันยกทัพออกจากปาสู่เที่ยวตีเมืองใหญ่น้อยบุกรุกดินแดนเข้ามาได้ เจ็ดหมื่น เส้นมีใจกำเริบนับเราจะยกกลับไปตีไอ้ฮั่นหวางกับหันสิ้นแล้วก็ฆ่าเสียพร้อมกับเจ้าเซินหยางเจ้าเมืองลั่วหยางซะด้วยท่านจะคิดเห็นประการใดท่านพ่อฟั่นเจิงจึงทูลกลับไปว่าพระองค์ยังไม่ได้ปราบแคว้นฉีกับแคว้นเหลียงให้ราบคาบก่อนหากจะยกกลับไปตีหันสิ้นกับหลิวปังเห็นว่า เมืองเผิงเฉิงจะไร้ผู้ดูแลข้าพเจ้าเห็นว่าศึกจะกระหน่ำเป็นสองข้างปัญหาทางด้านหลิวปังนั้นมิได้ยากเย็นไปเกินกว่าฝีมือของพระองค์พระองค์จงให้คนไปจับเอาไท่กงบิดาของฮั่นหวางซึ่งอยู่ในเมืองเพ่ยแต่งทหารไปจับบิดาและครอบครัวมาทั้งสิ้นหลิวปังก็จะไม่มีกำลังใจจะต่อสู้กับพระองค์เมื่อมีบิดาเป็นตัวประกันแล้วจงยกไปตีเมืองฉีเมืองเหลียงเสียเมื่อตีเมืองฉีและเหลียงเสร็จแล้วก็ค่อยยกกลับไปตีหานซิ่นแต่ภายหลังแผนของฟั่นเจิงก็ใช้ได้ครับแต่หารู้ไม่ว่าหานซิ่นนั้นคิดไว้แต่ก่อนแล้วพระเจ้าซีฉูป้าหวางเห็นด้วยจึงแต่งหนังสือให้แม่ทัพหลิวซิ่นคุมทหารไป หนึ่งพัน ไปยังเมืองเพ่ยครับแล้วก็ไปจับเอาตัวครอบครัวของหลิวปังอันประกอบไปด้วยองค์ไท่กงผู้เป็นบิดาอดีตชาวนาผู้ยากไร้เพื่อที่จะเดินทางมาพร้อมทั้งลูกเมียครอบครัวต่างๆให้เดินทางมาตามเส้นทางถนนเฟิงเจ๋อเพื่อที่จะมากักตัวไว้ยังเผิงเฉิงเป็นการเร็วครับหลิวซิ่นรับหนังสือคำนับลาจัดทหาร หนึ่งพัน ไปยังเมืองเพ่ยเอาหนังสือส่งให้กับเจ้าเมืองบอกว่าให้ไปนำตัวของครอบครัวฮั่นหวางหลิวปังทั้งหญิงและชายรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบคนแล้วก็พวกทรัพย์สินต่างๆให้อายัดไว้เข้ากรมการให้รักษาไว้อย่าเพิ่งจำหน่ายไปที่ใดเจ้าเมืองก็นำกำลังออกไปจับกุมเอาตัวขององค์ไท่กงและลูกเมียของหลิวปังครับแล้วฝ่ายของหวังหลิงโจจีกับโจลี่แม้ว่าจะคิดแผนการมาชิงเอาตัวบิดาของหลิวปังก่อนแต่ด้วยเส้นทางที่มันห่างไกลครับเมื่อเดินทางมาใกล้จะถึงเมืองเพ่ยได้ยินชาวเมืองในร้านกาแฟในโรงเตี๊ยมพูดกันว่าพระเจ้าซีฉูป้าหวางให้หลิวซิ่นคุมคนมาจับเอาตัวองค์ไท่กงของฮั่นหวังไปเสียแล้วจำใส่เกวียนไปแล้วไปตามทางเมืองเผิงเฉิงหวังหลิงโจจีและโจลี่ได้ฟังดังนั้นจึงปรึกษากันว่าจะชิงเอาตัวไท่กงกลับคืนมาณเวลานี้ก็เห็นจะไม่ได้ด้วยกำลังพลก็น้อยอยู่จำจะออกไปหากองทัพที่เราให้ตั้งสกัดไว้นั้นวกกลับมาแล้วก็ตั้งซุ่มซ่อนอยู่ในป่าเพื่อจะชิงเอาตัวเหมือนดังโจรฝ่ายแม่ทัพหลิวซิ่นของเซี่ยงหวี่ครั้นรุ่งเช้าจึงคุมตัวองค์ไท่กงกับครอบครัวเดินทางมาตามเส้นทางน้อยไกลเมืองทางประมาณได้ประมาณสามร้อยเส้นถึงช่องเขาช่องแคบชอบกลอยู่ที่หนึ่งหวังหลิงโจจีโจลี่ผู้ซึ่งจะมาชิงเอาตัวนั้นก็ขับม้ายืนสกัดไว้ร้องว่าใครคุมเอาตัวไท่กงของฮั่นหวางไปจงปล่อยตัวเสียหลิวซิ่นได้ยินก็แลไปเห็นนายทหารสามคนครับคุมทหารประมาณ สามพัน จึงร้องว่ามีรับสั่งขององค์ซีฉูป้าหวางให้เรามาจับเอาตัวไท่กงไปท่านทั้งสามนี้อยู่เมืองไหนจึงองอาจจะมาชิงเอาตัวไท่กงไม่กลัวอาญาพระเจ้าซีฉูป้าหวางหรือโจจี โจลี่และแม่ทัพหวังหลิงชักม้าเข้ารบด้วยแม่ทัพหลิวซิ่นหลิวซิ่นต่อรบกับแม่ทัพสามนายได้ไม่ทันถึงสิบเพลงครับโดนรุมเข้าไปหวังหลิงเอาทวนแทงถูกหลิวซิ่นตกม้าตายครับทหารของหลิวซิ่นต่างคนก็ต่างพากันหนีเอาชีวิตรอดทิ้งเกวียนที่ใส่องค์ไท่กงและก็ครอบครัวนั้นไว้แล้วก็วิ่งหนีกลับไปทางเมืองเผิงเฉิงส่วนทางด้านหวังหลิงและโจจีโจลี่เข้าไปคำนับองค์ไท่กงถอดเครื่องจำออกแล้วแล้วก็แจ้งความว่าข้าพเจ้าได้รับสั่งมาจากองค์ฮั่นหวางให้มารับตัวองค์ไท่กงพร้อมทั้งส่งหนังสือให้เป็นหลักฐานครับโจจีโจลี่และหวังหลิงก็เชิญไท่กงนั้นเดินทางเร่งรีบกลับมาทางตะวันตกมุ่งหน้าเมืองเสียนหยางครับฝ่ายทหารของหลิวซิ่นที่แตกไปนั้นกลับมายังเมืองเผิงเฉิงได้เข้ากราบทูลต่อพระเจ้าซีฉู่ป้าหวางว่ามีโจรป่าประมาณ สามพัน คนมาสกัดที่เส้นทางแล้วก็ฆ่าเอาตัวแม่ทัพหลิวซิ่นนั้นตายไปชิงเอาตัวไท่กงและครอบครัวไปได้ทุกตัวคนพระเจ้าซีฉูป้าหวางโกรธครับบอกว่าเส้นทางหนทางจากเมืองเพ่ยมายังเผิงเฉิงนั้นมันอยู่แค่คอหอยเรานี่เองไม่ได้มีประวัติว่ามีโจรผู้ร้ายใดๆเห็นว่าจะเป็นทหารของฮั่นหวางหลิวปังต่างหากที่มาชิงตัวเอาไปเพราะแล้วยังสั่งแม่ทัพที่มีฝีมือครับอย่างเช่นแม่ทัพนั่นก็คือแม่ทัพจงหลีโม่และแม่ทัพอิงปู้นั่นเองครับพร้อมกับทหาร ห้าพัน เร่งตามไปชิงเอาตัวไท่กงกลับมาให้ได้ครับจงหลีโม่กับอิงปู้คำนับลาคุมทหารออกจากเผิงเฉิงมุ่งหน้าไปทางตะวันตกทั้งกลางวันและกลางคืนครับมิได้หยุดพักฮันซินเองก็ประเมินสถานการณ์อยู่ที่เสียนหยางครับคาดว่าหากมีการชิงตัวกันเกิดขึ้นแล้วทางด้านเซี่ยงหวี่นั้นจะต้องส่งนายทหารที่มีฝีมือติดตามมาอีกครั้งจึงได้ส่งทหารที่มีฝีมือของตนติดตามไปด้วยนั่นก็คือโจโปและไฉวูคุมทหารรีบตามไปคอยรับทัพหวังหลิงระหว่างทางระหว่างลั่วหยางกับเมืองเพ่ยครับโจโปกับไฉวูคณะปลาจัดทหาร ห้าพัน เช่นกันราวกับรู้ว่าทางจงหลีโม่กับอิงปู้นั้นมา ห้าพัน เช่นกันครับยกทัพล่วงเข้าแดนเมืองลั่วหยางครับฝ่ายทางด้านของหวังหลิงโจจีและโจลี่ซึ่งพาเอาตัวองค์ไท่กงมาจนถึงเหอหนานบริเวณตำบลซางเฉิงแลไปข้างหลังครับเห็นว่ามีฝุ่นตลบคลุ้งขึ้นบนท้องฟ้าก็รู้ทันทีว่ามีกองทัพติดตามมาด้านหลังครับหวังหลิงจึงบอกกับโจจีว่าท่านทั้งสองจงอยู่ตรงนี้แหละข้าจะขอนำเอาตัวไท่กงรีบหนีไปก่อนท่านจงรบรั้งรอข้างหลังกองทัพเอาไว้อย่าให้ได้ติดตามมาครับฝ่ายทหารของเซี่ยงหวี่อย่างแม่ทัพจงหลี่โม่และอิงปู้ขับทหารมาทันก็ร้องว่าไอ้ขโมยมึงจงส่งไท่กงกลับคืนมาให้กูเสียกูจะไว้ชีวิตมึงโจจีกับโจลี่สองพี่น้องชักม้าเข้าไปร้องแล้วว่าเราถือรับสั่งพระเจ้าฮั่นหวางหลิวปังให้มารับองค์ไท่กงมึงว่ากล่าวองอาจอย่าเพิ่งนึกเลยว่ากูจะส่งกลับคืนให้มึงแล้วก็ยกง้าวขึ้นเงื้อถ้ามึงไม่ฟังกูจะฟันคอมึงด้วยง้าว อิงปู้ได้ฟังก็โกรธครับถือขวานขับม้าเข้ารบกับโจจีกับโจลี่ได้ห้าสิบเพลงยังมิได้เพลี่ยงพล้ำต่อกันครับจงหลีโม่เองเห็นว่าเกรงว่าอิงปู้จะถูกรุมด้วยสองพี่น้องจึงตีเคาะสัญญาณเรียกอิงปู้ให้กลับคืนมาครับจึงถามจงหลีโม่ว่าทำไมท่านจึงตีกลองให้ข้าถอนทัพกลับมาเล่าจงหลีโม่จะบอกว่าข้าพเจ้าเกรงว่าท่านจะเสียทีแก่ข้าศึกและเกรงว่าจะมีทัพซุ่มซ่อนเอาไว้เพราะว่าทหารของฮั่นหวางหลิวปังนั้นเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมและมีผู้ที่มีฝีมือเข้มแข็งนักจะตีหักเอาครั้งเดียวนั้นเกลือกจะเสียทีข้าพเจ้าจึงตีสัญญาณให้ท่านนั้นกลับคืนมาปรึกษากันเสียก่อนอิงปู้จึงว่าเราก็เป็นชายชาติทหารติดตามมาทันข้าศึกได้รบเข้าแล้วยังไม่ทันชนะจะถอยออกมาสิอัปยศแก่ข้าศึกอีกเราจะเข้าไปตีชิงเอาตัวไท่กงกลับมาให้ได้จงหลีโม่จึงบอกว่าถ้าท่านไม่เกรงฝีมือของฮั่นหวานหลิวปังแล้วจะเร่งเข้าตีกระชั้นนั้นไว้ข้าพเจ้าก็จะยอมให้ท่านไปแต่ข้าเองก็จะคุมทหารยกแทรกเข้าไปตีตัดกลางไว้เพื่อแบ่งทัพของโจจีกับโจลี่ออกเป็นสองส่วนให้ทัพขาดออกจากกันให้แตกกระจัดกระจายไปจะได้เสียท่วงที จึงจะเข้าชิงเอาตัวไท่กงได้อิงปู้เห็นชอบด้วยครับจึงสั่งกระทำการไปตามนั้นโจจีโจลี่เห็นหน้าทหารสองคนเข้ามาอีกครั้งจึงร้องว่ามึงหนีกูไปแล้วแม่ทัพมึงจะตัดหัวมึงหรือมึงจึงกลับมาสู้กับกูอีกอิงปู้โกรธอีกครั้งครับจึงบอกว่าครั้งนี้กูกลับมาสู้กับมึงให้ได้สองร้อยเพลงจึงจะหยุดว่าแล้วก็ถ้อยทีขับม้าเข้ารบกันฝุ่นผงคลีตลบคะคลุ้งขึ้นเหมือนดั่งหมอกยามหน้าหนาวจงหลีโม่เห็นว่าทั้งสามกำลังรบกันอยู่จึงขับม้าคุมทหารเข้าไปแซงขึ้นไปตีตัดกลางกองทัพของโจจีกับโจลี่แตกกระจัดกระจายออกเป็นสองส่วนครับโจจีเห็นดังนั้นก็เสียทีครับอิงปู้ฟันด้วยขวานถูกโจจีตกม้าตายครับโจลี่เห็นพี่ชายตายก็เกิดความเสียใจแล้วก็ตกใจคิดจะชักม้าหนีครับทหารของจงหลีโม่ยิงด้วยเกาทันถูกหลังโจลี่ตกม้าลงมาแต่ยังไม่ตายครับอิงปู้รีบเสือกม้าเข้าไปฟันด้วยขวานถูกโจลี่ผู้น้องตายตามพี่ไปอีกเช่นกันครับเสียทหารที่มีฝีมือซึ่งเพิ่งจะเข้ารับราชการกับหวังหลิงได้ไม่นานก็ต้องมาตายทั้งที่ยังไม่ได้กระทำศึกใหญ่เลยครับพวกทหารก็ไล่ฆ่าฟันโจจีทหารของโจจีโจลี่ตายไปเป็นอันมากเช่นกันเวลาค่ำจงหลีโม่ตีสัญญาณให้ทหารหยุดแล้วเกรงว่าจะมีทัพหนุนกลับมาอีกเพราะเป็นเวลากลางคืนจึงสั่งให้ตั้งค่ายอยู่ริมเขาตรวจตราค่ายกำชับกำชาว่าอย่าเห็นแก่หลับนอนเวลารุ่งขึ้นจงหลีโม่กับอิงปู้ก็ยกทัพรีบติดตามไปอีกจนถึงเวลาบ่ายไม่ได้หลับไม่ได้นอนครับทหารสองคนของเซี่ยงหวี่ที่ยกมาครั้งนี้ถ้อยทีถ้อยรบเก่งทั้งการรบแบบประชิดตัวและการควบคุมทัพในพยุหะต่างๆทำให้โจจีกับโจลี่ซึ่งเป็นแต่เพียงนายโจรเก่าเนี่ยต้องเสียทีต่ออิงปู้และจงหลีโม่ไปฝ่ายวังหลิงครับที่พาเอาตัวไท่กงไปถึงหน้าเขาแห่งหนึ่งซึ่ง หันกลับมา ก็มิได้เห็นโจจีกับโจลี่ติดตามกลับมาคิดว่าคงเสียทีต่อข้าศึกแล้วทันใดนั้นก็เห็นว่ามีฝุ่นผงขึ้นตลบคละคลุ้งท้องฟ้าเช่นเดิมครับจึงคิดว่าหาก ทัพของเซี่ยงหวี่ตามมาจะเสียทีครับว่าแล้วจึงคิดกลศึกให้ทหารเนี่ยช่วยกันเดินลากเท้าตัดกิ่งไม้มาลากตามพื้นบ้างนะครับเพื่อที่จะให้เห็นว่าไม่ทัพหนุนมาเป็นอันมากทำให้ทหารของเซี่ยงหวี่นั้นเกิดทอดถอนใจที่จะติดตามมาได้ครับฝ่ายจงหลีโม่กับอิงปู้เห็นฝุ่นขึ้นคละคลุ้งดังนั้นก็คิดว่ากองกำลังของฮั่นหวางหลิวปังยกมาคอยสกัดอยู่จึงไม่กล้าที่จะตามไปใกล้ๆครับฝ่ายคนของโจจีกับโจลี่ที่หลบหนีมาได้วิ่งเข้าไปแจ้งความต่อหวังหลิงครับว่านายของตนทั้งสองนั้นถูกอิงปู้ฆ่าตายแล้วแล้วก็ไพร่พลตายลงเกือบจะหมดทั้งกองทัพหวังหลิงได้ฟังก็เสียใจครับรีบเร่งพาเอาองค์ไท่กงนั้นไปทางตะวันตกทั้งกลางวันกลางคืนครับโชคดีที่เข้าแดนเมืองลั่วหยางเข้าให้แล้วครับฝ่ายจงหลีโม่กับอิงปู้เมื่อพักพลอยู่เห็นว่าฝุ่นผงนั้นมันได้หายไปแล้วก็เส้นทางที่เดินไปนั้นราวกับว่าทหารนั้นลดน้อยลงส่งคนไปสอดแนมก็พบว่าไม่มีผู้คนแล้วจึงเร่งตามเพื่อที่จะไปชิงเอาตัวไท่กงขึ้นไปถึงริมเชิงเขาพอเห็นธงของกองทัพสกัดอยู่เห็นว่าเป็นกองทัพของโจปูและไฉบูครับยกสวนทางมาดูอักษรซึ่งจารึกธงนั้นก็แจ้งว่าหันสิ้นแต่งกองทัพมาครับก็ทราบได้ทันทีว่าเป็นทัพหนุนที่หันสิ้นแต่งติดตามมานั่นเองทางด้านของหวังหลิงเห็นโจโปและไฉวูติดตามมาช่วยดังนั้นก็ดีใจครับสั่งให้องค์ไท่กงกับครอบครัวเข้ารวมกองทัพกับโจโปกับไฉวูขณะนั้นกองทัพของอิงปู้ก็ติดตามมาทันครับก็เข้ารบกับโจโปกับไฉวูเป็นสามารถทหารของโจโปนั้นฆ่าฟันทหารของอิงปู้ตายเป็นจำนวนมากทางด้านของเซินหยางเจ้าเมืองลั่วหยางที่เพิ่งจะเข้าสวามิภักดิ์ต่อองค์ฮั่นหวางแจ้งความว่ามีทัพกำลังรบอยู่ข้างเมืองของตนและทัพของโจโบกับไฉวูนั้นแม้ว่าจะกำลังได้เปรียบก็ตามตนอยู่ใกล้ๆก็ นิ่งไว้อาจจะเป็นภัยจึงยกทัพออกมาช่วยทางด้านของโจโปกับไฉวูตีกระนาบเข้าไปอีกทำให้อิงปู้ต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกกระนาบหน้าและหลังครับฝ่ายจงลีโม่ขับม้าตามมาเห็นว่าทัพของอิงปู้นั้นถูกล้อมไว้จึงแยกทหารออกเป็นสองกองตีกระนาบเข้าหลังเข้าไปครับเป็นทัพที่ชุลมุนชุลเกกันกระนาบกันแล้วกระนาบกันอีกครับลบกันจนเวลาพลบค่ำยังไม่ได้เพลียงพล้ำต่อกันทหารทั้งสองฝ่ายต่างก็ตั้ง แยกย้ายไปตั้งค่ายมั่นไว้จงหลีโม่จึงปรึกษากับอิงปู้ว่าเรายกทัพมาจนถึงดินแดนของฝ่ายฮั่นหวางแล้วแล้วก็ทหารของเมืองลั่วหยางเองก็เข้ามาสมทบอีกทัพเราก็น้อยตัวยกมาเพียง ห้าพัน สูญเสียไปแล้วเกือบจะกึ่งหนึ่งเห็นว่าจะต้านทานไม่ได้แต่จะถอยไปเวลานี้ก็เกรงว่าจะโดนติดตามควรจะถอยอย่างมีเชิงทั้งสองคนก็เห็นด้วยทั้งสองคนก็ปรึกษากันว่าจะถอยครับเวลาดึกจงหลีโม่จึงให้จุดคบเพลิงเพื่อปักเอาไว้ราวกับว่ายังมีคนอยู่ในค่ายแล้วก็ให้กองทัพนั้นค่อยๆถอยไปอย่างเงียบเชียบตัดไม้เป็นคล้ายตะเกียบให้ทหารทุกคนคาบเอาไว้ในปากเพื่อไม่ให้พูดคุยกันส่งเสียงออกมาอิงปู้กับจงหลีโม่ก็ล่าถอยทัพกลับไปอย่างเงียบเชียบครับเวลาเช้าหวังหลิงรู้ว่าทหารของเมืองฉู่นั้นยกแยกกลับไปแล้วกำลังจะสั่งการให้ตามซ้ำให้พ่ายแพ้ยับเยินโจโปจึงบอกว่าแม่ทัพใหญ่หานซิ่นสั่งมาว่าถ้าข้าศึกถอยไม่ให้ตามเพราะแม่ทัพจงหลีโม่กับอิงปู้นั้นเป็นผู้ที่มีประสบการณ์มากเกลือกว่าจะมีกลศึกเอาไว้เราจะเสียทีอีกอย่างงานที่สั่งมาครั้งนี้ก็คือนำเอาตัวไท่กงและพระญาติพระวงศ์นั้นกลับไปนั่นก็คือบรรลุแล้วทุกวันนี้ฮั่นหวางหลิวปังวิตกอยู่เพียงเท่านี้อันการจะฆ่าแม่ทัพสองคนนั้นมิใช่ภารกิจในครั้งนี้ทุกคนก็ตกลงตามนั้นครับฝ่ายสัญญางเข้ามาคนับไทกงแล้วก็จัดแจงม้าแลเกวียนต่างๆตามสมควรโจโปหวังหลิงไฉหวูคำนับลาสัญญางเชิญไทกงไปจากลั่วหยางยกตามมาตามทางใหญ่วันหนึ่งจะถึงด่านถงกวนครับแล้วก็มีทหารของพระเจ้าฮั่นหวางหลิวปังแล้วก็ชาวบ้านมาคอยอยู่ทุกระยะทางจนไปถึงตำบลหลินเทาใกล้เมืองเสียนหยางเข้าไปแล้วครับถึงที่ปลอดภัยฝ่ายพระเจ้าฮั่นหวางทราบว่าได้ตัวของบิดามาแล้วมีความยินดีครับจากบ้านจากเมืองมา สามสี่ ปีจากการที่เป็นเพียงคนโทษที่ขนคนไปสร้างกำแพงแล้วมีคนหลบหนีไปจนตนเองนั้นต้องยอมหลบหนีตามไปด้วยด้วยกลัวอาญาของราชวงศ์ฉินบัดนี้ จากบ้านจากเมืองไปจากลูกจากเมียมาจากบิดามารดาได้กลายเป็นฮั่นหวางหลิวปังวันนี้จะได้ทำให้ผู้เป็นบิดานั้นได้ชื่นชมในความก้าวหน้าของตนพอบิดามาถึงก็เข้าไปคำนับบิดาก็รับคำนับผู้เป็นบุตรร้องไห้คิดถึงกันนางหวีหรือว่าหลี่ฮองเฮาเองก็อุ้มอบุตรเข้ามาคำนับให้ดูหน้าดูตาของลูกน้อยครับแน่นอนครับลูกก็ต้องอายุมากกว่า สามสี่ ปีแน่นอนไม่งั้นก็จะเป็นที่สงสัยต่างคนต่างก็ร้องไห้แจ้งความทุกข์เล่าสารทุกข์สุขดิบให้กันฟังเหลือบตาดูไม่เห็นสนมติดตามมาด้วยก็เบาใจเข้าไปซบไหล่ฮั่นหวางเบาๆครับพระเจ้าฮั่นหวางหลิวปังเชิญบิดาตั้งขบวนเข้าเมืองเสียนหยางอย่างเอิกเกริกชาวบ้านชาวเมืองแต่งเครื่องบูชาสองถนนทิวแถวจัดที่เคารพจุดธูปตั้งเครื่องบูชาต่อไท่กงครับพระเจ้าฮั่นหวางหลิวปังเชิญบิดาขึ้นนั่งในที่ออกว่าราชการ อย่างเอิกกระเริกครับองค์ไท่กงซึ่งเป็นอดีตชาวนาแหละครับเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยเห็นว่าที่นั่งนั้นมันสูงส่งนักไม่สมควรกับตนไม่สมควรจะนั่งบอกกับลูกชายว่าจัดที่ที่มันเงียบๆให้พ่อเนี่ยอยู่ได้ไหมฮั่นหวางหลิวปังจึงเชิญให้ไปอยู่ที่ตำหนักที่ตำหนักเสวียนเต๋อแล้วก็พาเอาแม่นางหลี่ฮองเฮากับ บุตรเข้าไปในวังรักษาอย่างเช่นกฎมนเทียนบานทั่วไปพระเจ้าฮั่นหวางหลิวปังก็สิ้นความวิตกครองเมืองเสียนหยางได้เป็นสุขครับจัดเตรียมกองทัพที่จะชิงเอาแผ่นดินจาก เซี่ยงวีในตอนต่อไปสวัสดีครับ